สวัสดีค่ะ วันนี้จะเก็บมะระขี้นกในไร่อ้อยนะคะ ก็จะเป็นไร่อ้อยค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ เป็นมะระค่ะ มาเก็บมะระ มะระขี้นกในไร่อ้อยค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะมีน้ำค้างเต็มเลยนะคะ มันสุกหมดแล้วมะระค่ะ เนี่ยค่ะมันสุกหมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีเหลือหรือเปล่า มาช้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เป็นมะระขี้นกค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ ว่าเผื่อข้างในจะมีเยอะนะคะ แต่มันก็จะรกๆหน่อยนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะ อ้อยงาม และหญ้าก็งามไม่แพ้กันนะคะ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าคือน้ำค้างจะเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเก็บมะระนะคะ เก็บมะระ มะระขี้นกจ้ะ โอ้รกมากเลยทุกคน รกมากเลย แปลงนี้ก็เป็นอ้อยตอนะคะ เป็นอ้อยตอที่สามแล้วนะคะ วางกล้องไว้ให้ดีๆก่อนค่ะ มาเก็บมะระ เก็บไป กินกับน้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ค่ะจะเก็บเป็นเอาเป็นผลมันนะคะ เป็นมะระนะคะมะระมะระขี้นก เช้านี้จะทำน้ำพริกปลาร้าค่ะ ที่บ้าน มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ รกมากเลยทุกคน เพราะว่า อู้แต่ว่ายอดมันเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บโอ้เก็บยอดติดไปด้วยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ยอดคืองามมากเลยค่ะ ได้อะไรกินข้าวเช้ากันจ้าพี่น้องจ้า กับข้าวนะคะ ถ้าเป็นเมนูน้ำพริกนี่คือแบบ อร่อยนะคะ แล้วก็อยู่ท้องดีด้วยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน อันนี้คือยอดยอดของมะระเห็นไหมคะ ยอดงามมากเลยค่ะ เอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้านะคะ แบบนี้ หน้าฝนผักงาม อ้อยงาม วัชพืชก็งามนะคะ หน้าฝน มีใครทำไร่อ้อยบ้างคะ ปีนี้ไม่รู้ว่าแนวโน้มเนาะ ราคาจะดี เท่าปีที่แล้วหรือเปล่านะคะเนาะ ก็ลุ้นกันไปค่ะ โอ้อยากให้ทุกคนเข้ามาเห็นข้างในจังเลยค่ะ ข้างในนี่คือยอดผัก งามมากเลยนะคะ ข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายกล้องมาไว้ตรงนี้ไหมทุกคน จะได้เห็นยอดผักด้วยกันเนาะมาจะย้ายกล้องก่อนค่ะ มาเก็บ <laughs> มันรกมากเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่า มันงามงามแบบหน้าฝนนั่นเอง เดี๋ยวย้ายกล้องมาไว้ตรงนี้ จะได้เห็นยอดผักไปด้วยกัน เห็นไหมคะพี่น้องยอดผัก พอเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ไลฟ์สดในป่ารกนะคะนี่ อ้าวพอได้แล้วพอได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะ น้องก็จะไลฟ์สดอยู่มาไม่นานค่ะ เดี๋ยวเก็บผักเสร็จก็จะไปไป หาหน่อไม้ต่อนะคะ พอดีวันนี้ตั้งใจมาหาหน่อไม้ แต่ว่า ผ่านมาเห็นยอดมะระมันงามค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยแวะเก็บยอดมะระก่อนนะคะ เพราะว่าเช้านี้ทำน้ำพริกปลาร้าค่ะ อีกหกเดือน อีกหกเดือนเจ็ดเดือนค่ะ โรงงานน้ำตาลก็จะเปิดรับซื้ออ้อยกันแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็บำรุงดูแลอ้อยกัน เอ่อ ช่วงนี้เป็นช่วงกำจัดวัชพืชนะคะ งานที่นี่ค่ะ เพราะว่าพอฝนมันตกอ้อย หญ้ามันก็งาม พอทีนี้หญ้างามเราก็ต้องรีบมากำจัดนะคะ นี่ทุกคน ยอดงามมากเลยค่ะ มะระค่ะ เป็นมะระป่ามะระขี้นกนะคะ เอาไปทำเมนูอะไรดีจ้าทุกคน เอ่อ อ่อมก็อร่อยนะคะ อ่อมใส่เนื้อค่ะ พอเราเอามะระนี่ค่ะ ไปอ่อมเนาะ สับสับสับ อ่อมใส่เนื้อใส่น้ำคลุกคลิก รสชาติมันก็จะออกมาขมขม ขมอ้ำล่ำนะคะ แซ่บคือกันเด้อจ้ะ นั่นแหละค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะทุกคน เพราะว่า อ่า มันไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ทำจริงๆนะคะ น้องก็ทำหลายช่องด้วยค่ะ น้องทำทั้งหมดสี่ช่องค่ะ ก็ยิ่งทำให้ไม่มีเวลาใหญ่เลยนะคะ แต่วันนี้น้องก็คิดถึงทุกคนแล้วก็อยากจะออกมาทักทายพูดคุยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาเลยนะคะ จนวันนี้เพื่อนก็ เอ่อ สาม โอ๊ย สาม สามหมื่นแปดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนทำตรงนี้มายัง ยังไม่ถึงปีดีนะคะ แต่ก็ อ่า หมายถึงว่าทำ ทำช่องนี้อะค่ะ ทำ YouTube ช่องนี้อะค่ะ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพ บางท่านก็เข้ามาให้ความรู้ค่ะ อ่า อย่างคลิปที่น้องลงไปบางทีก็เป็นคลิปที่เขาเรียกว่าเป็นความรู้ เป็นประสบการณ์ของตัวเองช่องตัวเองเนาะในการทำเกษตรต่างๆค่ะ น้องจะลงคลิปเกี่ยวกับรถไถค่ะทุกคน อ่า ทีนี้อย่างบางอันนะคะ บางเรื่องน้องก็ไม่ได้เก่งเนาะ แล้วเวลามีพี่ๆเข้ามาให้คำแนะนำก็ซึ่งเป็นอะไรที่ดีค่ะ ทำให้น้องได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่มีบางท่านเข้ามาถาม อ่าหลายหลายคำถามในคลิปเนาะบางทีน้องก็อาจจะไม่ได้ตอบ เพราะว่า บางทีมันไม่ไม่เห็นคอมเมนต์นั่นเองค่ะ ไม่เห็นคำถาม แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ บางทีน้องทำหลายช่อง น้องก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาดู นี่ค่ะ ผักงามไหมคะทุกคน เอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเอ่อ มีค่ะ มีเก็บเก็บเขาเรียกว่าผลมันเนาะ มีเก็บผลมาได้บ้างเล็กน้อยอยู่แต่ว่าไม่มีไม่มากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผลนะคะ มะระขี้นกค่ะ เปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนกล้องมาอีกมุมมั่ง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนมั่งค่ะ เปลี่ยน ทุกคนเดี๋ยวประมาณอีกสิบนาทีน้องก็จะลงแล้วนะคะ เพราะว่าน้องจะรีบไปขุดหน่อไม้ค่ะ จะรีบไปหาหน่อไม้เนาะ จะไปทำข้าวทำเมนูอาหารเช้าค่ะ อุ้ย มีคนมาดูเยอะเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีน้องก็จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ น้องขอเก็บผักก่อนนะคะ เผื่อเจอผลของมะระเนาะ อยากฟังเพลงไหมคะ อยากฟังเพลงไหม เดี๋ยวน้องจะร้องเพลงให้ฟัง ไม่รู้ค่ะ คือน้องก็ให้เกียรติค่ะ เราก็ไม่ได้ว่าเรา อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ว่าเราเป็น คนยังหนุ่มยังแน่นอะไรหรอกค่ะ แต่เราก็ให้เกียรติพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ เราก็ขอเรียกแทนตัวเองว่าน้องละกันนะคะ เสียงไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าอยู่ไกล อยู่ไกลกล้อง เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง ดีไหมคะ จะร้องเพลงให้ฟัง อืม ไม่มีผลเลย จริงๆผลมันมี แต่มันเหมือนมันสุกไปหมดแล้วทุกคน อ๋อเจอละ อ่า โอ้ย นี่พี่น้อง จริงๆมันก็น่าจะมีเยอะอยู่ค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสายตาของเราด้วยนะคะ บางทีค่ะ โอ้ นี่ค่ะ อันนี้ผลของมะระ อ่า ถ้าเราเขาเรียกว่าตาไม่ค่อยดีค่ะ จะไม่เห็นง่ายๆนะคะ เพราะว่าสีของมันกลมกลืนไปด้วยกันค่ะ มันเป็นสีเขียวนี่ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะ ให้ทุกคนดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนจ๊ะ ผลของมะระ มะระขี้นก อยู่ในไร่อ้อยพี่น้องเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บผักไป อ่า ร้องเพลงให้ทุกคนฟังสักหนึ่งบทเพลงเนาะ เตรียมปิดหูกันเลยนะคะ <laughs> โอ้โห เพลงอะไรดีเอ่ย ถ้ามีเวลาก็อยากขึ้นไลฟ์สดบ่อยๆนะคะทุกคน เพราะว่าการไลฟ์สดมันก็ดีค่ะ ทำให้เราได้พูดคุย เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเป็นการยืนยันตัวตนค่ะ ทำให้ คนที่มาเป็นกำลังใจให้เรา หรือว่าที่เราเรียกว่า เอฟ ซี อะค่ะ เขาได้ทำความรู้จักกับเรามากขึ้นเนาะ นะคะ จริงๆมันก็ได้เยอะพอดูเลยนะทุกคน นี่ทุกคนได้เยอะแล้วนะคะ ยอดอ่อนๆงามๆเลยค่ะ เอาร้องเพลงดีกว่า สักหนึ่งบทเพลง เดี๋ยวก่อน มองซ้ายมองขวาก่อน ว่าแถวนี้มีคนหรือเปล่า <laughs> ไม่เดี๋ยวเขา อ่า เดี๋ยวเขาตกใจว่ามีใครมาร้องเพลงอยู่ในป่าอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเข้ามา ยี่สิบเจ็ด ท่านแล้วนะคะ สามสิบ ท่านแล้ว ร้องเพลงเลยเนาะ เดี๋ยวน้องร้องเพลงให้ฟังค่ะงั้นน่ะ เอาเป็น ลำดวนตำใจเนาะ อ่า ลำดวนตำใจ <coughs> ฮะ หลายท่านเลย อ่ะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน เขาไปอยู่ ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษต้องมองซ้ายมองขวาหน่อยนะทุกคน <laughs> คนเคยหากัน จากกันไกล จนสุดเขต ก็เพราะรักเป็นเหตุ พ่อแม่นั้น จึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจน เลยสำคัญ วันนะเราต่างชั้น พ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าถึงหรือเปล่านะคะ น้องยืนไกลไปนิดนึงเนาะ อ่า อะไรต่อจำเนื้อไม่ได้แล้ว <laughs> น้องรู้ตัวดี กาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่ว่าใจแก้วตายังรักพี่ยาไม่มีวันลืม ท่อนหนึ่งพอแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเกรงว่าพี่น้องจะแบบรำคาญ อ่ะทุกคนจ๋า ได้ผักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวน้อง น้องเก็บผักอีกกำหนึ่งน้องจะมาร้องท่อนต่อ แล้วท่อนต่อที่เหลือแล้วก็ลงจากไลฟ์เลยเนาะพี่น้องเนาะน้องขอเก็บผักอีกสักกำหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ ไปเก็บผักกันค่ะ ต่อต่อ อ่า เมื่อกี้ถึงท่อนไหน ทีนี้ท่อนฮุกเนาะ วันปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจนุ่งครานยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสน ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเราทุกคนจะมีเสียงนกอ่าอันนี้เสียงที่ดังอยู่นี่เรียกว่าเสียงนกกระแตแต้แวดนะคะทุกคน ชายอื่นหมื่นแสน มาจีบไม่เคยอ้อเออ หยุดมัน เสมอ แม่พ่อแม่เธอกีดกัน น้องใกล้จะลงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวร้องอีกท่อนหนึ่งน้องก็จะลงจากไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่มารับชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ ให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆเนาะที่บางทีเราก็ไม่รู้แล้วเวลามีคนเข้ามาพูดคุยให้คำแนะนำทำให้เราได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละค่ะ อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งท่อนท่อนท้าย แล้วก็จะลงจากไลฟ์สดแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ผักอู้ทุกคน เท่านี้ก็อิ่มแล้ว อุ้ย อ้าวอันนี้อันนี้อยู่ตรงนี้เอง นี่ค่ะ อันนี้ตื่นมาก็มาเก็บผักเลยนะคะเดี๋ยวกลับไปก็จะไปทำกับข้าว นะคะ อันอีกหนึ่งท่อนจะลงแล้วค่ะ หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองศรีคอยท่า อ่าจำเนื้อไม่ได้อะไรอะ สัญญา <laughs> จำเนื้อไม่ได้แล้วนะคะ จำเนื้อไม่ได้แล้วทุกคนโทษทีนั่นแหละไม่ได้ร้องนานแล้วนะคะขอบขอบคุณค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวไลน์นี้น้องก็ขอลงจากไลฟ์สดก่อนนะคะเพราะว่า น้องจะไปหาหน่อไม้ ซึ่ง ก็ต้องเดินไปค่ะหน่อไม้อยู่ทางโน้นอันนี้เดินมาค่ะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลเดินมาแล้วก็เดินคือหาเห็ด ระหว่างทางมาด้วย ก็ได้นะคะคนไม่ได้ว่ามันชื่อว่าโมนะ เดี๋ยวจะว่าโมเนี่ยค่ะทุกคนเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะให้ดูเห็ดที่น้องหาได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็ดอันนี้เห็ดนะคะ เห็ดก็ได้นะคะเดินมาแล้วก็หาระหว่างทางแต่ได้ได้ไม่มากค่ะได้แค่นี้เอง นี่ค่ะ ส่วนทางหน้ามันเป็นหน่อไม้ นะคะเป็นหน่อไม้ค่ะก็น้องไม่รบกวนเวลาทุกคนเลยนะคะ ก็ไลฟ์นี้ก็ขอลงจากไลฟ์สดก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดตรงไหนอ่ะ <laughs>